สวัสดีครับทุกคนกับผมเดรกนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเกม Honkai Star Rail นะครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อ basic ในการจัดทีมแล้วก็ Tier list นะครับของทีมเริ่มต้น โดยที่ผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ basic ในการจัดทีมก่อนนะครับว่า โดยหลักๆแล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยจะประกอบด้วยตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วก็โดยทั่วไปมันจะจัดเป็นทีมแบบไหน แล้วก็บางทีอาจจะมีเปลี่ยนบ้างเป็นอะไร แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาคุยกันว่า tier list ของเราเนี่ยเป็นทีมหน้าตายังไงบ้างนะครับแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นไปเลยนะครับ เราจะจัดเป็นทีมแบบไหนก่อน แล้วก็พอเรา progress ได้ตัวฟรีมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆยังไงนะครับ โดยที่คร่าวๆนะครับก็คือผมจะมาอธิบายภาพนี้นะครับ เราจะมี tier list เริ่มจากทางด้านขวาล่างนะครับ ก็จะเป็นทีมเริ่มต้นเวอร์ชันแรกสุด แล้วพอเราได้ปลดล็อกตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเลื่อนไปด้านซ้ายเรื่อยๆ แล้วก็พอเราเปิดกาชาได้บางตัวมาเนี่ย ผมก็จะทำการเลื่อน tier ของทีมหรือว่า Account นั้นๆขึ้นไป ตั้งแต่ tier 3นะครับไปจนถึง tier 0ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงจัด tier แบบนี้ โดยรูปนี้นะครับก็จะเป็นรูปที่ผมโพสต์ไว้แล้วนะครับใน Discord นะครับแล้วก็ยังมีรูปข้อมูลต่างๆอีกมากมายเลยที่ผมกำลังจะทยอยโพสต์นะครับลงใน Facebook ด้วยนะครับ ใครยังไม่ติดตาม Discord หรือว่า Facebook นะครับก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลย แล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับ โอเคครับ เรามาดูในเรื่องของ basic ในการจัดทีมกันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับเป็น team builder ของทางเว็บ private.gg นะครับของทางฝรั่งเขานะครับที่เขาใช้กันเนาะก็อันเนี้ยเขาจะจัดเป็น template default ไว้เลยว่าจะมี main damage dealer มี sub damage dealer sub ก็คือ substitute นะครับตัวเป็นตัวแทนที่ในสิ่งที่ตัว main damage นะครับทำไม่ได้เนาะก็ต่อไปก็จะเป็นตัว healer แล้วก็ support นะครับโดยคร่าวๆแล้วปกตินะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นตัว main damage ก็อาจจะเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตัว sub damage เนี่ยจะเป็นตัวตีหมู่ แล้วก็จะมีตัว heal ตัวหนึ่ง แล้วก็ support อาจจะเป็นตัวแทงหรือว่าเป็นตัว buff ให้เพื่อนก็ได้เช่นกัน โดยที่เราจะมาดูกันที่ทีมแรกสุดนะครับที่เราได้ตัวมาฟรีนะครับ เราจะได้ตัวตั้นเหิงมานะครับ อันนี้จะเป็นตัว damage เดี่ยวเนาะ อันนี้เราอาจจะต้องใช้ตอนแรกเริ่มสุดเลยนะครับที่เราเพิ่งเริ่มเล่นเกมมา แล้วเราก็จะได้ตัวเซอร์ฟาวนะครับ เป็นตัวโจมตีหมู่ธาตุสายฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถเอามาช่วย substitute หรือว่าช่วยแทนที่ในส่วนของตั้นเหิงที่ตีเดี่ยวอย่างเดียวได้นะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับ เรายังไม่ได้นาตาชาเนาะเพราะฉะนั้นเรายังไม่มี healer นะครับ เราอาจจะใช้เป็นมาร์ชนะครับ เป็นตัวใส่เกราะไปก่อน แล้วอีกตัวก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือตัวหลักของเรานั่นเองแล้วก็พอเราเล่นไปอีกสักพักนะครับ เราจะได้ตัวแอสตามานะครับ คุณอาจจะใส่แอสตาไปเพื่อโจมตีปกติแล้ว buff เพื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ใช้ตัวหลักไปเลย ผมอาจจะแนะนำเป็นตัวหลักไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวหลักเนี่ยยังไงเรา up level ไปเราไม่เสียอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยตัวหลักนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นมี2ธาตุนะครับเราจะกลายเป็นธาตุไฟ จริงๆผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาแยกเพื่อให้มันเข้าใจง่ายเฉยๆทั้ง2เพศนะครับมี2ธาตุเหมือนกัน ก็อันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหลักของเราเอามาใช้ในสล็อตที่4นะครับ แล้วเราก็จะเล่นไปสักพักนะครับ ตามรูปนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ทีมแรกสุดเลย แล้วพอได้เป็นทีมนี้ปุ๊บแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเล่นไปสักพักนะครับ เราก็จะได้ตัวนาตาชามานะครับ เป็นตัว heal เนาะที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ พอตัว heal มาปุ๊บนะครับ เราจะใส่แทนตัวโล่ไปเลย เพราะว่ามันจะเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็พอทีมเป็นอย่างนี้นะครับ เล่นไปสักพักนะครับ ตัว main character ของเรานะครับ ก็จะมีธาตุไฟมาให้เลือกนะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุไฟแทนได้ คราวนี้เราจะมีตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีทั้งแท้งนะครับ เป็น healer main damage dealer แล้วก็ sub damage dealer แล้วก็จะเห็นว่ามีการผสมธาตุทั้ง 4 ธาตุเลยนะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเบรกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่3เนาะตัว ทางซ้ายล่างนะครับ ก็จะเป็นทีมเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะอยู่ตัวประมาณหนึ่งเนาะ คราวนี้นะครับผมขอพูดถึงรูปนี้นิดหนึ่งนะครับ รูปนี้นะครับใน Discord ที่ผมแปะไว้ก็คือจะเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าเราจะแยกตัวละครยังไงนะครับ ว่าตัวนั้นเป็นสายอะไรเราควรจะตัดอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ คุณสามารถดูที่ตัวสายนี้ได้เลยนะครับ หรือคลาสนี่แหละครับ สายล่าสังหารนะครับ คุณจะเห็นว่าสามอันนี้นะครับ สายล่าสังหาร สาย Hunt Erudition Destruction เนี่ยในภาษาไทยมันจะเป็นล่าสังหารนะครับ สายปัญญาแล้วก็สายทำลายล้างเนาะมันจะเป็นสีแดง ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือเป็น DPS แล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นพวกที่เป็นสาย heal หรือไม่ก็สาย tank นะครับ แล้วก็ support เนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่ม damage หรือว่าเพิ่ม speed หรือว่าให้ turn อะไรพวกนี้นะครับ บางตัวก็จะเป็นแปะ debuff ถือว่าเป็นสาย support เรื่องเกี่ยวกับ damage และ utility ต่างๆเนาะก็เวลาจัดทีมหลักๆนะครับ พื้นฐานก็คือจะแบ่งเป็น 2 2 ก็คืออย่างน้อยจะมี DPS 2 แล้วก็จะเป็น Sustain กับ Support 2 คุณอาจจะ Sustain 2 ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราอยากจะให้มี healer 1ตัวนะครับ ยกเว้นด่านพิเศษบางด่านเราอาจจะใช้เป็นแทงได้ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า support เนี่ยก็จะมีแค่ประมาณ1สล็อตนะครับที่ให้กับสาย support เรา แล้วก็ถ้าเป็นสาย hunt สายล่าสังหารเนี่ยแถวแรกเนี่ยจะเป็น damage เดี่ยวทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น damage หมู่ แล้วก็ตรงตัวถัดมานะครับสายทำลายล้างเนี่ยแถวที่3นะครับมันจะเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage แล้วก็มักจะเป็นตัวเป็นทำ damage หมู่ได้ด้วย แล้วต่อมาแถวนี้นะครับก็จะเป็นแถวตัว heal เนาะตอนนี้เข้ามาในเกมแค่ 2 ตัวนะครับที่จะเห็นตรงนี้นะครับไอตัวล่างสุดนะครับยังไม่มานะแล้วก็แถวนี้นะครับ preservation หรือว่าอนุรักษ์นะครับจะเป็นสายโล่ก็จะเป็นตัว main character ไฟนะครับแล้วก็มี น้องมีนาแล้วก็ตัวเจพาดนะครับส่วนสาย Harmony นะครับนี่จะเป็นสายเกี่ยวกับแปะ buff ให้เพื่อน ส่วน Nihility หรือว่าเมื่อกี้ Harmony จะเป็นสายประสานในภาษาไทยนะครับ Nihility เนี่ยจะเป็นสายบัวผันพัวพันนะครับไม่ใช่บัวผัน เป็นมุกนะครับเป็นมุกนะครับไม่ได้พูดผิดก็คือแปะ debuff ให้กับฝั่งตรงข้าม พอเรามี basic ตรงนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วเนาะว่าเวลาจัดทีมนะครับเราจะใช้ตัวสายไหนเอามาใส่กันแล้วเราจะไม่ทับกันนะครับเราไม่ได้เอาตัว damage หมู่ 2 ตัวมาอยู่ในทีมนะครับ เราจะมีการผสมอย่างเช่นทีมนี้เป็นทีมตัวอย่างที่เริ่มต้นได้ดีมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใน basic การจัดทีมนะครับเราจะพูดถึง mechanic การเบรกนิดนึงนะครับเกมนี้คุณต้องเบรกนะครับแต่โชคดีนะที่หลาย ๆ ตัวนะครับบอสหรือว่า monster เนี่ยมันจะมีให้เบรก3ธาตุเนาะเพราะงั้นนะครับถ้าเรามีธาตุอยู่ในทีมหลากหลายแบบทีมนี้นะครับเราก็ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ อย่างน้อยเราจะมีตัวที่เบรกได้ประมาณ 2 ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าคุณไม่เบรกนะครับ ตัวเกราะมันจะไม่หายแล้ว defense มันจะเยอะเราตีเข้าน้อยมากนะครับแต่พอเราเบรกปุ๊บเนี่ยเราได้ damage จากการเบรกเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในสถานะเบรกทำให้โดนโจมตีแรงขึ้นแรงขึ้นแบบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เลเวลเยอะกว่ามอนมากๆนะครับยังไงก็ต้องทำการเบรกเรื่อยๆนะครับตีจุดอ่อน ตีตัวที่เราชนะธาตุให้ได้เรื่อยๆ โดยการชนะธาตุก็คือเราแค่ต้องเป็นธาตุที่ match กับสีบนหัวของคู่ต่อสู้นะครับมันจะไม่เหมือนโปเกมอนเนาะที่ไฟชนะพืชอะไรอย่างนี้ อันนี้คือถ้าเราเป็นตีเป็นไฟเราก็ชนะตัวที่มีไฟอยู่บนหัวนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับพวกการเบรกเนี่ยมันจะมีการ proc ความสามารถหลาย ๆ อย่างในตัวละครนะครับ มันมีหลายตัวเลยที่ถ้าคุณเบรกเท่านั้นเท่านี้ครั้งนะครับ จะติด buff นู่นนี่นั่นนะครับ มีเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นพยายามนะครับจัดทีมยังไงก็ได้ให้เบรกได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นทีมผมนะครับที่เราเอามาแนะนำนะครับ เราจะมีแถวล่างด้วย เพราะเราเอามาเผื่อนะครับว่าเราเจอสถานการณ์ที่ทั้งทีมเราไม่มีตัวเบรกได้หรือเบรกได้แค่ตัวเดียวมันจะเหนื่อยๆนะครับเราอาจจะเอาตัวแถวล่างเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าจริง ๆ ปั้นไปก็พอได้เหมือนกัน เนาะก็อันนี้นะครับถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราอาจจะยังต้องปั้นพวกน้องมีนากับแอสตาไปด้วย แต่ว่าถ้าคราวนี้นะครับถ้าคุณได้ตัวอย่างสู้ช้างนะเปิดกาชาได้มานะคุณสามารถที่จะแทนตั้นเหิงได้เลยเพราะว่าได้ damage ของสู้ช้างเนี่ยโหดมาก แล้วก็มีการเล่นกับ mechanic เบรกที่มากขึ้นด้วย มีให้ turn ตัวเองด้วยนะครับโหดมากถือว่าเป็นตัวที่ damage จี๊ดมากๆนะครับทะลุ 5 ดาวบางตัวด้วยซ้ำเนาะผมก็เลยนะครับให้ tier ขึ้นมา 1 tier ทันทีนะครับถ้าคุณเปิดได้สู้ช้างนึกออกไหมแต่ว่าตัวตั้นเหิงเนี่ยคุณก็ยังใช้ได้นะ เพราะว่าถ้ามีด่านที่แพ้ลม คุณอาจจะสลับมาใช้เป็นตั้นเหิงแทนก็อาจจะ work กว่าก็ได้นะครับ ส่วนสวาวเนี่ยที่ผมอยากให้ปั้นไปนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงเฮอร์ท่านะครับ ถ้าสังเกตเฮอร์ท่าเป็นตัวฟรีเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าตัวนั้นมันจะใช้ใน end game ได้ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ เฮอร์ท่าเนี่ยมันจะค่อนข้างเก่งในตอนช่วงต้นเกมมากๆ ที่มอนมันยังไม่ค่อยเก่ง แล้วมี ลูกกระจอกหลายตัวนะครับเฮอร์ท่าเนี่ยจะได้ปั่นใช้ follow up attack ตีหมู่เรื่อยๆนะครับมันจะ chain กันได้แต่ว่าพอคุณเริ่มเล่น late game นะมันจะเริ่มยากแล้วและคราวนี้พอแบบ Simulate Universe นะครับมันจะเป็น monster ที่แพ้ไฟฟ้าเยอะเป็นพวกหุ่นยนต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวเซอร์วาลเนี่ยได้ใช้ยาวนะครับชาร์ตผมก็เลยจะเน้นเป็นให้เป็นทีมที่ผมรู้สึกว่าปั้นแล้วไม่เสียทรัพยากรมากจนเกินไปนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ถ้าได้ Sushang ก็ขึ้นมาเป็น tier 3นะครับแต่ว่าถ้าคุณเปิดได้ตัว bailu นะครับ bailu ตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้อง heal นะครับ ซึ่งสามารถชุบชีวิตได้ด้วยนะครับมันก็จะโหดกว่านาตาชานิดหนึ่งแต่ว่าข้อเสียผมต้องบอกกันนะ มันไม่มีลบ สถานะผิดปกตินะครับข้อเสียของ bailu ก็คือบางด่านถ้าเขามีบอสที่มันแปะสถานะผิดปกติโหดๆนะครับคุณอาจจะต้องใช้นาตาชาแทนนะแต่ว่าถ้ามันไม่ต้องนะครับคุณก็ใช้ bailu ได้เลยคิวแรงกว่าประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสามารถ กันตายได้แล้วก็ถ้าได้แค่ bailu มาผมอาจจะให้ tier อยู่แค่ประมาณ 2.5 นะครับแต่ถ้าคุณมี jingyuan กับ Sushang ด้วยนะครับผมจะให้ขึ้นมาอีก tier หนึ่งเป็น tier 2นะครับแล้วก็เราจะเอาตัวนาตาชากับตัวเซอร์วาลเนี่ยไว้เป็นแถวที่ 2 เป็นตัวสำรองนะครับไว้เปลี่ยนตัวตามสถานการณ์เนาะแต่ว่าเนี่ยถ้าคุณมี roster ของคุณนะครับมี 4 ตัวนี้ผมว่า Account คุณก็จะเก่งขึ้นอีก step หนึ่งแล้ว นะครับแต่ว่าถ้าคุณได้ Bronya มาแทนที่จะเป็น bailu นะครับคุณจะขึ้นไป tier 1เลยครับเพราะว่าตัว Bronya เนี่ยนะครับมัน buff หมู่ buff attack buff crit damage แค่ยืนเฉยๆนะครับแล้วยัง ให้ buff หมู่อื่นๆอย่างเช่น defense ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> มันโหดมากนะครับ ผมเลยคิดว่าถ้าคุณ ไม่ได้อะไรเลยคุณอาจจะต้องได้ Sushang มาสักหน่อยนะครับคู่กับ Bronya ผมจะให้คุณขึ้นมาเป็น tier 1เป็นทีม tier 1ได้เลย นะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีธาตุที่ก็หลากหลายพอสมควรอาจจะมีซ้ำกันหน่อยตรงที่อนาตาชากับ Sushang นะครับเป็นโจมตีกายภาพเป็น physical นะครับแต่ว่าการที่คุณมี Bronya เนี่ยมันทำให้เล่นได้ยืดหยุ่นมากนอกจาก Sushang จะมี mechanic ที่แบบใช้ไม้ตายแล้วได้ action ใหม่เนี่ยคุณยังเอา Bronya นะครับไปให้ action เพิ่มได้อีกนะครับคุณก็สามารถตีเบรกรัวๆมันจะแรงและโหดมากนะครับเล่นผ่าน content ได้แบบรวดเร็วเลย หรือบางทีถ้าคุณแบบใกล้จะตายนะครับคุณจะให้ turn นาตาชามา heal เพิ่มก็ย่อมได้เนาะถ้า skill point คุณพอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ basic การจัดทีมผมลืมพูดไปนิดหนึ่งนะครับเรื่อง คุณอาจจะต้อง balance นิดนึงว่ามีตัวตีธรรมดากับตัวใช้ skill นะครับอันเนี้ยส่วนใหญ่ตัว support เรา turn แรกๆเรายังเลือดไม่ลดนะครับแล้วก็จะให้เป็นตัวที่แบบตีธรรมดาเพื่อเอาแต้ม skill แล้วเอาแต้ม skill เนี่ยให้ตั้นเหิงนะครับเป็นตัวใช้ skill หรือว่าเซอร์วาลใช้ตัวแท้งเราเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บางทีก็จะตีเป็นธรรมดาบางทีก็ใช้ skill ขึ้นอยู่สถานการณ์เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้า ยังไม่มีสถานการณ์อะไรย่ำแย่นะครับ เราจะเก็บ skill ไว้ให้ตัว damage ใช้เพื่อความรวดเร็วนะครับในการเคลียร์ monster และคราวนี้นะครับใน tier 1คุณจะเห็นว่าผมมีเพิ่มเพล่าเข้าไป แต่ผมเอา jingyuan ออกไปละ เพราะว่าพอเรามี Bronya นะครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะ drop jingyuan ไปได้สักพักเลย เพราะว่ามันก็เป็นตัวคล้ายๆกัน jingyuan เนี่ยจะทำให้เพิ่มเกจไม้ตายนะครับ มันก็จะโหด แต่ว่าการให้ turn เนี่ยผมว่ามันมี Impact มากกว่าเนาะแต่ว่าไปถึงคอนเทนต์ late game นะครับ สุดท้ายคุณอาจจะต้องใช้ jingyuan ใน Forgotten Hall อยู่ดี ที่เป็นโหมด Abyss ต้องใช้ 2 ทีมนะครับ แต่เพล่าเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถลด defense หมู่ได้ไม้ตายของเขานะครับ แล้วก็สามารถเร่งเกจไม้ตายตัวเองได้ประมาณหนึ่งด้วย ก็ถือเป็นตัวที่เอามาสับเปลี่ยนกับ Bronya ได้ในบางด่านเหมือนกันนะครับทำหน้าที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเอามาเติมเต็มกันได้เนาะแล้วก็ถ้าคุณได้เซเล่นะครับในตู้มานะครับ ผมก็บอกเลยนะ ถ้าคุณได้เซเล่แต่อาจจะไม่ได้ Bronya อะไรเงี้ย ผมก็อาจจะให้คุณขึ้นมาใน tier 1ได้แล้วเหมือนกัน ในกรณีที่ถ้าคุณมีเพล่าหรือว่า jingyuan นะครับมาช่วยในการ support ตัวเซเล่อีกทีนะครับหรือบางทีคุณอาจจะเอาเซเล่คู่กับแอสตาเพื่อเร่ง turn ให้เซเล่ได้ตีรัวๆก็ได้นะครับพอได้เซเล่มาเนี่ย damage ของคุณมันจะกระโดดขึ้นเยอะมากๆนะครับ คุณสามารถแทน Sushang ได้ความโหดของเซเล่นะครับมันก็คือการที่คุณสามารถใช้เซเล่นะครับตีตัวอะไรให้ตายแล้วมันก็จะได้ turn buff ตัวเองนะครับแล้วก็ได้ turn ใหม่เพิ่มเลยแล้วถ้าเรามีตัวอย่าง jingyuan นะครับมาช่วยเพิ่มเกจให้เซเล่นะครับแล้วก็ทำให้เซเล่ได้ใช้ไม้ตายรัวๆมันก็จะกลายเป็นจากตัว damage เดี่ยวนะครับกลายเป็นตัว damage หมู่ได้เพราะว่าพอคุณฆ่าตัวหนึ่งคุณฆ่าต่อได้เลยครับนึกออกไหมผมก็เลยคิดว่าถ้าคุณได้อย่างน้อยเซเล่มาตัวหนึ่งนะคุณก็สามารถที่จะขึ้น tier 1ได้แล้วแต่อาจจะต้องมี support นิดนึงนะครับเป็นเพล่าหรือว่า jingyuan มาช่วยกัน หรือถ้าไม่มีจริงๆนะครับแอสตาผมว่าก็ยังจะพอได้อยู่ดีเนาะเป็นตัวที่เอามาเล่นเป็นตัว DPS ได้ง่ายมาก แล้วก็ tier 0ของเรานะครับก็จะเป็นtier ของอาจจะเป็นคนรวยนะครับหรือไม่ก็รวยดวงนิดหนึ่งนะครับคราวนี้คุณอาจจะเอาแท้งออกไปเลยนะครับเอาตัว main character เราทิ้งนะครับ ใส่เป็นพี่แว่นครับพี่เวลเข้ามานะครับหลังจากที่เขาได้ buff มานะครับ ไม้ตายเขานะครับทำให้อีกฝั่งนะครับโดน damage แรงขึ้นเป็นหมู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวพี่เวลเนี่ยมันเป็นธาตุแสงใช่ไหมเป็นธาตุจินตภาพนะครับ เวลาเบรกหรือว่าเวลาใช้ skill หลาย ๆ skill นะครับมันจะทำให้อีกฝั่งติด slow ไปด้วย แล้วถ้าเบรกได้ก็จะติดสถานะ delay turn นะครับเนี่ยมันจะเป็น combo กันระหว่างเซเล่นะครับเป็นตัวเร่ง turn ตัวเอง ส่วนพี่แว่นมาช่วย slow อีกฝั่งคราวนี้เซเล่เราจะ loop ได้เร็วมากนะครับ ต้องบอกว่าไม่ทันไรนะครับ ได้ไม้ตายเต็มนะครับ ได้ turn เพิ่มอีกนะครับ <laughs> แล้วก็อีกฝั่งโดน slow แล้วเซเล่นี่ได้น็อกรอบอีกฝั่งไปเรื่อยๆเลยน็อกรอบคืออะไรครับคือเวลาคุณแข่งเกมรถแข่งครับคุณแบบ วิ่งไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ถึงเส้นชัยรอบที่แล้วเลย <laughs> คุณน็อกรอบนะครับคุณอาจจะได้เคลื่อนไหว2รอบก่อนที่อีกฝั่งจะได้เคลื่อน action ทีหนึ่งก็ได้นะครับมันเลยโหดมากๆเป็น combo ที่ค่อนข้าง aggressive นะครับตีกันรัวๆนะครับระหว่างเซเล่ Bronya buff นะครับพี่แว่นเวล debuff นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุโดน one hit อะไรขึ้นมานะครับก็จะมีน้อง bailu นะครับมาช่วยชุบชีวิตอีกนะครับจริงๆถ้าไม่มี bailu เป็นนาตาชาไงผมว่ามันก็ อาจจะยังอยู่ tier 0.5 ได้นะครับอย่างน้อย ก็จะเป็นทีมในฝันนะครับของเราในช่วงเริ่มต้นแน่นอนนะครับถ้าใครได้มาแล้วก็คุณอาจจะมีสลับกับข้างล่างนิดนึงนะครับ บางทีถ้าเราอยากจะใช้แท้งนะครับเรายืนไม่อยู่อะไรเงี้ยเราอาจจะใช้น้องคลาร่ามาแทนพี่เวลก็ได้ นะครับถ้าเกิดมีด่านไหนที่บอสตีแรงจริงๆแล้วก็นอกนั้นนะครับก็จะสลับตัว DPS นะครับตาม ธาตุที่มอนแพ้เนาะถ้ามอนแพ้กายภาพมากๆอาจจะใช้ Sushang มานะครับถ้าแพ้ลมก็เอาพี่ตั้นเหิงมาเนาะหรือว่าบางทีถ้าคุณอยากได้ เกราะนะครับคุณอาจจะเอาพี่จะผาดมาใช้ก็ได้ ก็อันนี้นะครับจะเป็น roster หรือว่าเป็น Account นะครับที่ผมว่าจะราคาแพงมากๆเนาะตอนออกมานะครับ Dream Team นะครับ Bronya เซเล่ bailu นะครับแล้วก็ตัวพี่เวลของเรา ก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็น tier list ส่วนตัวของผมนะผมคิดเองนะครับแล้วก็เป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็น theorycraft ด้วยนะครับก็ผมยังไม่ได้เล่น beta จริงจังนะครับ ผมจะเน้นไปดูคนอื่นเล่นมาแล้วก็อ่านข้อมูลนะครับจากหลายๆที่เอามาผสมกันแล้วก็ craft เป็นตัว tier list นี้ขึ้นมาเนาะก็หลายๆคนอาจจะเห็นไม่ตรงกันก็คอมเมนต์คุยกันไว้ได้นะครับเราต้องบอกนะครับว่าเกมนี้หลายๆตัวมันมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปแทบจะหมดเลยนะมันจะมีประโยชน์ในบางมุมมันอาจจะไม่ได้เก่งกว่ากันมากมายขนาดนั้นจริงๆเนี่ยหลายๆทีมนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในภาพนี้ก็เอามาใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับแค่อันเนี้ยเป็น tier list ที่ผมคิดว่าจะเป็นทีมที่หลายๆคนนะครับอยากได้หรือว่าจับตามองอยู่และนี่ก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับของคนที่ subscribe นะครับในคลิปที่แล้วของผมนะครับที่มีคนดูหมื่นกว่าคนนะครับแต่ว่า ยอด subscribe มีแค่ประมาณ50คนเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครนะครับอยากเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมหรือว่าช่วยให้ผมได้ค่าขนมเพิ่มจาก YouTube หน่อยนะครับก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนใครที่กด subscribe แล้วนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคุณอยากได้ทีมเทพๆในฝันนะครับในราคาถูกๆนะครับก็มาปรึกษา PowerPay ได้เลยนะครับเติมสะดวกเติมไวเติมปลอดภัยนะครับความน่าเชื่อถือโนหนึ่งแล้วก็ก่อนกดยืนยันนะครับผมรบกวนนิดนึงนะครับช่วยเลือก Streamer นะครับเป็น DrakeX Gaming ให้ผมหน่อยนะครับเขาจะได้เพิ่มเงินเดือนหรือว่าจ้างผมต่อนะครับตรงนี้ผม Drake ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ